ตอนนั้นไปครับตอนนั้น อ่ะ นี่ครับ
ตั้งแต่ต้นเลยเหรอ
อ่า
ก็เนื่องจากว่าพาต้าเนี่ยมีสัตว์เข้ามาใหม่ 3 ตัว ก็เลยโปสเตอร์เนี่ยก็จะเน้น 3 ตัวนี้เป็นหลัก แล้วแต่ละตัวเนี่ยจะใส่ เครื่องแต่งกายที่แตกต่างกัน ก็คือจะสื่อถึงเอกลักษณ์ของแต่ละตัว แต่ละประเทศที่เขามา ค่ะก็แค่นี้ ค่ะก็แค่นี้
แล้วทำไมโลโก้มันดูแบบว่าหมองๆ
ค่ะก็แค่นี้
มีผลต่อภาพลักษณ์ของสินค้านะเพราะว่ามันก็กลายเป็นแบบว่าทำไม สินค้ามันเกิดอะไรขึ้นแบบเปลี่ยนแบรนด์ใหม่แล้วทำไมใช้สีนี้เพราะว่าสีก็สำคัญเหมือนกัน แล้วก็ส่วนเรื่องภาพนี่มันดูมีเรื่องราวปะพี่คิดว่า หมี ให้ใบไม้ ช้างกินกล้วยแล้วลิงเห็นกล้วยก็น้ำลายไหล เรื่องราวแบบนี้ปะไม่ใช่เหรอ
คือไม่ได้คิดไง
นี่คือคิดพี่คิดไปเองใช่ไหม
มันเป็นความบังเอิญ
ดูเหมือนว่ามันดูแบบมี story ดีนะว่าหลังแบบ present ให้มันมี story หน่อยงานมันจะแบบส่งเสริมกัน รวมๆก็โอเคนะ50 บาทเหรอวะบาท
ใช่50 บาท ก็มันอยู่ในห้างอะ
อ่ะ ลายต่อไปครับลายต่อไป
ก็ที่เลือกใช้สีเขียวนี่ก็เพราะว่าแบบสวนสัตว์มันจะเปิดใหม่ทั้งทีมันก็น่าจะแบบปรับปรุงเพราะมันมีข่าวที่มันไม่ดีออกมาเยอะอะ ค่ะ มันก็เลยแบบต้องแบบธรรมชาติเข้ามาหน่อยเพราะว่าข่าวที่มันออกมา มันก็แบบ กอริลลาอยู่แบบที่มัน ไม่ธรรมชาติอะ
อ๋อ
เออ ก็เลยสื่ออย่างนี้แล้วสัตว์แต่ละตัวเนี่ยก็สื่อเหมือนว่าให้มันมีอารมณ์ก็คือแบบ กอริลลาจริงๆต้องการสื่อว่าชูนิ้วโป้งอยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยชัด
อ๋อ แล้วไงต่อ อ่ะมีอะไรอีกไหมไอ้โปสเตอร์ที่เราทำมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างไหนลอง present ดิ
ก็ชุดแต่ละตัวมันจะแบบสื่อของแต่ละชาติก็อย่างเงี้ยจะเป็นสื่อของ
อ่า
USA ก็จะเป็นดาว
อ่าฮะ
แล้วก็ไอ
เป็น
เส้นๆสีแดงก็เหมือนธงชาติ ส่วนนี้ก็สื่อ
อ๋อ ไอตัวคิงคองชื่ออะไร
จอร์จบัช
จอชบัตมาจากประเทศอะไร
สหรัฐ
อ่าแล้วไทยแล้วตัวไหนแล้วช้าง
อเมริกา ช้างมาจากไทยก็คือสีแดงเนี่ยหมายถึงชาติ แล้วก็ตัดด้วยสีเหลือง ซึ่งมันหมายถึงมันเป็นผ้าที่คลุมหลังช้าง
อ๋อแล้วไอตัวช้างชื่ออะไรนะ
ช้างชื่อสุขี
ช้างชื่อสุขีอ่าแล้วตัวบนชื่ออะไร
ตัวบนชื่อหล่อจังเว้ย
อะไรนะ
หล่อจังเฟ้ย
มาจากที่ไหน present หน่อย
มาจากจีนก็ใส่ชุดจีนเขา
มาจากอันนี้หรือเปล่า มาจากอันนี้หรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหมฮะเนี่ย เราจะเฟ้ยเนี่ย
อ๋อมาจากประเทศจีน
ใช่แล้ว
แผ่นดินใหญ่มาเลย โอเคดู รวมๆแล้วเป็นสวนสัตว์มากที่สุดของเรา ดูมันด้วยความที่มันเขียวด้วยความที่แบบ
ครับ กด
พี่
เอาซูมที่ตา
ดูมาเลย
น้ำตาแห่งความภาคภูมิใจก็ได้ไหลออกมา
พี่กบมาแล้ว
ลบออกเดี๋ยวนี้เลยนะ